อ่าสวัสดีเจริญพร หมายสงค้า อ่าก็ว่าคาเป็นเจ้าจ้างปิญญาสามิ ยามกาเฮียน อ่าที่จันจอมหาจุฬาภายตรงวงกลในแลเนี่ยมาเลียวในว่าสังจามว่ามีเจ้าพี่เจ้านอเขาแหลมสังอำนั้นก็อันเป็น อุ้ยก่อเฮาเขา เจืออันมีเจอวาสนาเขากาเฮียนดีดีนะจันจอมหาจุฬาพ่อในจึงดีตั้งสาขา อ่าสังคมสังคณะสังคมศาสตร์สังคมวิทยาอำนั้นก็พัฒนาสังคม มันมีสี่ห้าป้าอยู่ไหนเพราะว่าใครกะเฮียนเรียงไหนอ่าเจ้าครูอำนั้นก็ เพราะว่าใครกะเฮียนเรียงไหนตั้งอัน อาจารย์เขาก็ อ่ายินดีฮับตวนว่าจังได๋เสียแล้วเฮอ อ่ากูก็สั่งว่า ใครกะเฮียนไหนว่ากะเฮียนได้อยู่ ตาสีไหนมีข่าวมาหมอกถึงอันเป็น อ่าเจ้าพี่เจ้าน้องเขาแหลมก็อันเป็นว่า อ่า โอ้ยเกาะอันนั้นก็เจออันมีป้าวาสนาเคยกะเฮียนดีตั้งไผ่ไทยปีจันจอมมหาจุฬาเมืองกอกจึงไทยไลอยู่คะเหมื่อสูงตั้งเสียงคะ